ลาวาบัค
เอ้ยเสียงใครอะ
ไม่มี Robux งั้นเหรอ งั้นผมขอแนะนำนี่เลย ลาวาบัคบริการเติม Robux กด game pass แบบต่างๆ มากมาย VIP Server ขั้นต่ำเพียง 20 บาท แถมยังมีบริการเติมเกมอื่นๆอีกด้วย
เฮ้ยมันดีขนาดนั้นเลยเหรอ
แล้วไปสิครับ
เออก็ได้ เอ้ยฉันว่ามันแปลกๆนะ
เอ๊ะ เกิดอะไรขึ้นกับฉันเนี่ย เป็นเพราะลาวาบังงั้นเหรอ ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันเยอะๆนะคะ
คลิปนี้มีคำหยาบคายและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
โอ้ น่ารักจังเลยอะ
สวัสดีค่ะทุกคนเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับแอบส่อง fan art จากทางบ้าน EP 2 เย้
เย้
เอา รอบนี้เราไม่ได้มาคนเดียวนะคะ เราพาคุณยักษ์กลับมาด้วยนะคะ คุณยักษ์รู้หรือเปล่าว่ารอบนี้มี fan art ของคุณด้วยนะ
ว้าว ตื่นเต้นมากเลยครับ
ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะคะ รอบนี้เนี่ยส่งกันมาเยอะมากๆเลยนะคะ รวมๆแล้วก็เกือบ 30 รูปได้เลยนะคะ มาเรามาเริ่มที่รูปแรกกันเลยดีกว่า รูปนี้นะคะจากน้องเนโกะเท่ากับมากกว่าเท่ากับผู้ชายครับ รูปนี้เหมือนจะวาดในคลิปสตูดิโอนะคะแคปมาด้วย อันนี้เหมือนจะยังไม่เสร็จนะคะ เป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงน่ารักมากๆรูปต่อไปนะคะ ต้องขอบอกก่อนนะคะว่าขอบคุณทุกคนที่ส่งมาให้มากๆเลยนะคะว่าน่ารักกันทุกคนเลย รูปที่2นะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นกระดาษ เป็นเวอร์ชันผู้ชายด้วย โอ้โห มีการเพิ่มต้นอ่อนมาให้ด้วยนะคะ น่ารักมากๆ อันนี้น่าจะเป็น OC ของน้องที่วาดมาให้แน่ๆเลยนะคะ น่ารักมากๆ ขอบคุณมากเลยค่ะ รูปต่อไปจากมอมมาเมอร์ โอ้โห ชื่อมอม้าเต็มไปหมดเลยนะคะ
มัมมัมมามือ
มอมอะไรนะ
มัมมามือ
นั่นแหละ รูปนี้ก็เป็นเวอร์ชันกระดาษอีกแล้วนะคะ มีชื่อ kala-kloy
สวยมากๆ
Anatomy นี่สุดยอดมากๆเลยนะคะ เป็นเวอร์ชันน่าจะผู้ชายนะอันนี้หน้าแอบสาวเหมือนกันนะเนี่ยทุกคนเพิ่มต้นอ่อนมาให้อ่ะ จริงๆแล้วมันไม่มีต้นอ่อนตรงนี้นะทุกคน แต่ว่าเพิ่มมามันก็น่ารักเหมือนกัน มารูปต่อไปนะคะ จาก VTCKJ อันนี้น่าจะเป็นชื่อย่อของคนที่ส่งมานะคะ รูปนี้ลงสีมาให้ด้วยน่ารักมากๆเลยนะคะโอ้มีการใส่แบบถุงน่องและก็ รองเท้าบูทหรือเปล่า
ละมั้ง
น่าจะใช่นะ รูปนี้น่ารักมากๆ เป็นเวอร์ชันผู้หญิงนะคะ เขียนว่า love ด้วย รูปต่อไปนะคะ มาจากสมหมาย โอ้คนเดิมเลยจำได้ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นน่าจะไม่ใช่กระดาษนะอันนี้น่าจะแบบในคอมนี่แหละเนาะ ในโทรศัพท์ในคอมแอบมองอันนี้เป็นเวอร์ชันผู้หญิงนะคะ
ใช่ วาดตาสวยมากๆเลย
กำลังงงอยู่ว่าเอ๊ะอะไรเอ่ยใครแอบมองหรือเปล่า อันนี้ก็น่าจะเป็น OC ของเจ้าของรูปที่วาดมาให้นะคะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะโอ้ต่อไปอันนี้ลงสีแบบเวอร์มากจาก โมนิกแคนดี้หรือเปล่าอ๋อนี่
อืม
โมนิกแคนดี้61นะคะขอบคุณมากๆเลยรูปนี้น่ารักมากมีน้องกบเต็มไปหมดเลยนะคะแถมวาดโบมาให้ด้วยลงสีแบบจัดจ้านมากข้างหลังมีพื้นหลังมีฉากมาให้ด้วยแล้วก็เขียนว่า
อุ้ย
kala-kloy fanart นะคะขอบคุณมากๆรูปต่อไปนะคะจาก คุณลีนใช่ไหม
ลีน ใช่
ลีนรูปนี้น่ารักมากเป็นรูปแบบที่ชอบที่สุดเลยนะคะเพราะตาเบลมากตาโตแบบตาโตเวอร์หน้าอกแบบว่า
ตาแบ๊วสุดๆ
เยี่ยมคือลือนะคะรูปนี้ลงสีมาให้ด้วยน่ารักมากเลยชอบมากรูปต่อไปนะคะจากคุณปะไหลนะคะรูปนี้ลงสีมาให้เหมือนจะเป็นการลงสีทับเส้นด้วยหรือเปล่า
ใช่
อันนี้ไม่แน่ใจนะคะ
ถือว่าเก่งมากๆเลยครับ
ใช่ครับอันนี้มีดอกไม้น่ารักมากอันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นผู้ชายหรือเปล่าเห็นมีแบบขนตรงขนตาอาจจะเป็นผู้ชายนะคะน่าจะผู้ชายอันนี้
ผู้ชาย
ใช่ผู้ชายต่อไปนะคะจาก
อืม เอ่ม
ค่ะชื่อนี้แหละ
อืม
รูปนี้นะคะน่าจะเป็นจากเกมเกมหนึ่งใน Roblox นะที่เป็นหนีอะไรนะมีมบอทอะไรบอทไออะไรสักอย่างอะจำไม่ได้ที่มันเป็นหนีหน้ามีมอะอันนี้น่ารักมากๆเลยนะคะอันนี้เป็นเวอร์ชันผู้ชายด้วยแม่น้องนี่ทุกคนนี่ชอบเปลี่ยนกางเกงให้เราไปเรื่อยเลยนะ
อุ้ย อืม
เดี๋ยวจะขึ้นภาพOC ที่ถูกต้องให้นะคะ อันนี้มีน้องนูบนะคะเรากำลังช่วยน้องนูบอยู่น่ารักมากอันนี้มีพื้นหลังมาให้ด้วยต่อไปนะคะจากคุณเซลลี่ใช่เขาบอกว่ารีบวาดค่ะเผามากโอ้โหนี่ขนาดเผานะคะเนี่ยน่ารักมากๆเลยนะคะอันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่น
โอ้โห วันลงสีน่ารักมากๆใช่
ผู้ชาย น่ารักมากอันนี้ไม่แน่ใจว่ากำลังกอดน้องกบอยู่หรือว่าเป็นลายเสื้อน่าจะลายเสื้อนะ
ลายเสื้ออะไรครับ
ลายเสื้ออุ้ยอันนี้ก็สวยเห้มือนกันจากคุณยูมาลินะคะส่ง
โอ ใช่
fan art ครั้งแรกค่ะอุ้ยนี่ขนาดครั้งแรกนะเนี่ยโคตร
โอ้ สวยมากๆทั้งผมและตา
โคตรสวย anatomy ดีมากๆเลยนะคะ
ใช่
อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นผู้ชายน่ารักมากๆเลยนะคะมีน้องกบด้วย
ลงสีสวยมาก
ใช่รูปต่อไปจากนัทสุนะคะอันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชันผู้หญิงผู้หญิงแหละเนาะผมยาวขนาดนี้ผู้ชายบ้างแม่
อืม
Fc ค่ะอันนี้น่าจะเป็น OC ของน้องเขานะคะอุ้ยมีเขี้ยวด้วยขอบคุณมากๆเลยนะคะน่ารักมากเลยรูปนี้ลงสีมาให้เรียบร้อยเชียวรูปต่อไปโอ้โหอันนี้เวอร์ชันกระดาษ
ดี
fan art ครั้งแรกงับจากออก้านะคะโอ้แล้วก็มี FFC อันนี้น่าจะเป็นมาสคอตของเจ้าของรูปที่วาดมาให้นะคะโอ้อกนี่เบิ่มเบิ่มคือลือกันเลยทีเดียว
อืม
<laughs> แล้วก็มีน้องกบลอยได้อยู่ตรงนี้ด้วยรูปนี้เป็นในกระดาษแล้วก็ลงสีมาให้ด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยขอบคุณมากๆเลยนะคะรูปต่อไปจากคุณเฟร1352ต้นอ่อน fan art วาดใน Roblox Free Draw ครับอุ้ย
อุ้ย
จริงเหรออุ้ยจริงด้วยมีอวตาร Roblox ของน้องยืนตรงนี้ด้วยนะคะ fan art กันละกอยน่ารักมากเลยโอ้โห
โอ น่ารักมากๆ
ถึงขั้นเข้าไปวาดในเกมให้เลยนะคะ น่ารักมากๆเลย ขอบคุณที่ส่งมาให้นะคะ ต่อไปนะคะจากคุณบีบรีมแล้วก็ต้นอ่อนนะคะ เอ้ย มันไม่ใช่ต้นอ่อน มันเป็นสมาชิกใหม่
มันเป็นสมาชิก
อ๋อ เข้าดิสครั้งแรกงับ อุ้ย แม่ยินดีต้อนรับนะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นผู้หญิง ลงสีมาให้ซะเรียบร้อยเลย อันนี้แบบแอบฟุ้งๆด้วยนะเนี่ย แบบออร่า
ใช
ออ่ร่า น่ารักมากเลยค่ะ ขอบคุณที่ส่งมาให้ คนต่อไปนะคะจาก Your James นะคะ ไว้แค่นี้นะครับ ถึงจะถึงโรงเรียนแล้ว อ๋อ นี่คือวาดบนรถกันเลยใช่ไหม น่าจะใช่นะคะ อันนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นผู้หญิงนะคะ น่ารักมากเลย โอ้โห ตาโตเชียว โดยเฉพาะน้องกบนะ ตาโตเป็นพิเศษเลย
แล้วมากๆ
<laughs> อันนี้น่าจะเป็น OC ของรูปเจ้าของที่เขาวาดมาให้นะคะ น่ารักมากๆเลย มา ต่อไปนะคะ จะเป็นในแบบว่าส่งมาจากแฟนเพจ ซึ่งเราอาจจะไม่ได้บอกว่าใครเป็นคนส่งมาให้นะคะ เจ้าของรูปก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้วยนะคะ มาที่รูปต่อไปนะคะ อันนี้จะเป็นจากทางแฟนเพจนะคะ ใครที่สนใจอยากส่งก็สามารถส่งได้ใน Discord กับแฟนเพจเลย เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ล่างคลิปเลยนะคะ มา รูปนี้น่าจะเป็นเวอร์ชั่นผู้ชายนะคะ แม่ตาโตอีกแล้วนะเนี่ยรอบนี้
ใช่
แบลมาเชียวเลยนะคะ อันนี้ลงสี
ดูน่ารักมากๆ
มาให้เรียบร้อยเลย ขอบคุณที่ส่งมาให้นะคะ น่ารักมาก มารูปต่อไปถึงแล้ว นี่
อุ้ย
<laughs> อันนี้เป็นรูปคู่นะคะเนี่ยคุณยักษ์นี่อยู่นี่เล
ว้าว
ย อันนี้น่าจะผมนะเวอร์ชั่นผู้หญิง แม่อันนี้แบบเป็นรูปมีเขานะคะ
ครับ
แต่ใส่ชุดกบ นี่คุณยักษ์เลย นี่
วีตื่นเต้นมาก
นี่เลย <laughs> เป็นอาร์ตรูปแรกเลยนะครับ
น่ารักมาก
แม่ถึงน้องจะไม่ได้วาดตามมาให้แต่ก็อุ้ยน้องแอบวาดรอยสักตรงนี้มาด้วยเห็นเปล่า
ๆอุ้ย
เห็นปะ
คุย
อุ้ยมี detail นะ มีรายละเอียดนะ
เอาเรื่อง
เออ
แอบบอกนิดนึงอาจมี
ขอบคุณ
fanart
อุ้ยอุ้ย
อาจจะเอามาแบบ รีเมคใหม่
อุ้ยอุ้ยมีรีเมคด้วยนะคะ
ในเวอร์ชันลายเส้นของนายยักษ์
อุ้ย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 เอาแล้วเอาแล้วรอดูเลยนะครับ รูปต่อไปนะคะ อันนี้ไม่แน่ใจว่ามาจากใครบ้างนะคะ เพราะว่าส่งในเพจแล้วแบบว่าเราต้องบันทึกมาแล้วก็มาลงในนี้อีกทีเนาะ อันนี้เป็นเวอร์ชันในกระดาษนะคะ มีรูปคนวาดมาให้ด้วยน่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้เป็นเวอร์ชันผู้หญิง รูปต่อไปนะคะ อุ้ย อันนี้เหมือนชุดนอนเลย มีเขียนบอกด้วยนะคะว่าเป็นพี่กอย อันนี้เหมือนกำลังเอาหน้าซุกกับน้องกบฟอกกี้อยู่ตรงนี้เลย แม่ฟอกกี้ต้องดีใจมากแน่ๆเลยที่มี
คุย
fan art ถึงทุกรูปจะมีฟอกกี้ติดมาด้วยก็เถอะ
อืม
<laughs> รูปต่อไปนะคะ โอ้ อันนี้เป็นเวอร์ชั่นมีเขานะคะ หลายคนอาจจะไม่รู้นะคะว่าเรามีมาสคอตหรือ OC นี่แบบหลายชุดมาก หลักๆเลยก็มี 3 ตัวนี้เลยเดี๋ยวขึ้นให้ดูนะคะ อันนี้เหมือนจะมีแบบว่า Fc แล้วก็อันนี้จะเป็นคนวาดนะคะแต่เขาไม่ได้ใส่รายละเอียดมันของตัวเองมาด้วยนะรูปต่อไปนะคะอุ้ย
เว้ย
อันนี้ มีน้องฟอกกี้ติดมาด้วยอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่า
เอาเทปมารัดเลย
เป็นเวอร์ชันผู้ชายหรือผู้หญิงนะคะคือแบบว่ามีนมแต่ว่าผมสั้นน่าจะ เวอร์ชันผู้หญิงแหละเพราะว่ามีหน้าอกหน้าใจมาด้วยนะคะน่ารักมากๆเลยขอบคุณที่ส่งมาให้นะคะรูปต่อไปอุ้ยอันนี้แบบมาชุดใหม่เลย
อุ้ย
น่าจะเป็นชุดแบบ ชุดเที่ยวชุดเล่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแล้วก็ปล่อยผมมาให้ซะน่ารักเลยนะคะเป็นชุดแบบเปิดไหล่สายเดี่ยว
หุย
เซ็กซี่มาก
เซ็กซี่สุด
<laughs> พื้นหลังเป็นน่าจะอยู่แบบว่าที่โรงเรียนหรือเปล่าแบบโอ้ยฉันมาผิดวันฉันมาผิดวัน หรือว่าลืมใส่ชุดนักเรียนออกมายังไงเอ่ย
ๆอาจจะเป็นแบบ ชุดไปเวท
อ๋อชุดไปเวทไปโรงเรียน
ใช่
อุ้ยน่ารักมากๆเลยนะคะรูปต่อไปอุ้ยอันนี้แอบ dark หรือเปล่ามีน้องโปจิตะใช่ไหม
อา <chuckles> ใช่
ชื่อโปจิตะใช่ไหมมาด้วยนะคะโอ้อันนี้ feel แบบว่ามีแผลอยู่ตรงลูกตาตรงนี้ด้วยแล้วก็ตาน้องกบใหญ่มากเบลเบลเลยแต่รูปนี้มันแอบแบบสี
อุ้ย
dark ๆไหมใช่ไหมแล้วก็มีพู่กันเปื้อน
ใช่ สีรุ้งด้วย
สีรุ้งด้วยโอ้ยสุดยอดเลยนะคะผมนี่โอ้ผมยาวมาก น่ารักมากๆเลยข่อบคุณที่วาดมาให้นะคะ
ใช
รูปต่อไป อุ้ยอันนี้เป็นเวอร์ชันผู้ชายนะคะลงสีมาให้น่ารักมากๆเลยมีน้องฟอกกี้ตรงนี้ด้วยแอบมองอยู่เฮ้ยเจ้านายทำอะไรอ่ะ
อืม
<laughs> รูปต่อไปนะคะอันนี้เป็นรูปเวอร์ชันผู้หญิงอีกแล้วนะคะลงสีมาให้น่ารักมากๆเลยนะคะเรียบร้อยเชียวนะคะ รูปสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะแต่รูปสุดท้ายนี่รู้สึกว่าคนวาดเขาน่าจะส่งมาให้นานแล้วนะคะแต่ว่าเราไม่เห็นก็เลยเอามารวมอยู่ในคลิปนี้ด้วยเลยนะคะ เป็นเวอร์ชันผู้หญิงวาดในกระดาษโอ้โห
โอ้สวยมาก
ขยันกันมากๆมีรูปปากกามาด้วยเป็นปากกาน้ำเงินนะคะอ๋อเขาใช้ปากกาน้ำเงินวาดนี่หว่าใช่ไหม
ใช่ๆ
โอ้สุดยอดมากๆเลย
โอ้สวยเกิน
วาดแบบไม่ล่างด้วยก็จบไปแล้วนะคะกับแอบส่อง fanart EP 2 ขอบคุณทุกคนที่ส่งมาให้กันด้วยเลยนะคะโอ้เหนื่อยมากหลายรูปเกินนะคะรอบนี้ ก็คลิปนี้จบไปแล้วนะคะถ้าชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ
เย
บ๊ายบา
้ บาย
ย